ลดพุงลดโรคตอนกินเค็มเกินอันตรายอย่างไร แน่นอนที่สุดโซเดียมหรือเกลือแร่เป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของคนเรา แต่รู้ไหมครับ ทุกวันนี้คนไทยกินโซเดียมมากกว่ามาตรฐานสุขภาพโลกถึงสองเท่าครึ่ง นี่เรากินเกลือมากขนาดนี้เชียวหรือ ก็เกลือน่ะแฝงตัวอยู่ในอาหารสารพัดชนิด โดยเฉพาะเครื่องปรุงรสต่างๆ อาหารสำเร็จรูป และอาหารแช่แข็ง รวมถึงอาหารแปรรูป อาหารหมักดองที่เรามีติดกันไว้เกือบทุกบ้านด้วย ซึ่งโซเดียมที่มากเกินไปมีผลต่อร่างกายเราอย่างไร เมื่อโซเดียมเข้าสู่ร่างกายมันจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด ร่างกายจึงเหนี่ยวนำน้ำเพิ่มขึ้นเพื่อลดความเข้มข้นโซเดียมในเลือด นั่นเป็นที่มาว่าเมื่อเรากินโซเดียมมากไปเราจึงรู้สึกกระหายน้ำ ขณะเดียวกันเมื่อปริมาณของเหลวในเลือดเพิ่มขึ้น จะส่งผลให้หัวใจบีบตัวแรงขึ้น ความดันโลหิตสูงขึ้น ซึ่งโดยปกติแล้วไตจะกรองน้ำและโซเดียมส่วนเกินออกทางปัสสาวะ แต่ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ เพราะเรากินเค็มเป็นประจำ ก็จะเกิดโรคความดันโลหิตสูง และไตน้อยๆของเราก็ต้องทำงานหนักขึ้น และเสื่อมสภาพเร็วขึ้นตามไปด้วย ไม่เพียงเท่านั้น อาจจะชักนำเอาโรคอื่นๆตามมาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดสมองและหัวใจเป็นต้น รู้อย่างนี้แล้วเราคงประมาทความเค็มกันไม่ได้อีกต่อไป คลิกเข้าไปอ่านเพิ่มเติมกันต่อได้ที่ Facebook ลดพุงลดโรคนะครับ